อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผม วันนี้ก็พบพ่อคือเก่าครับกับ เซฟคนทำมาหากินเนาะครับเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เนาะครับผม วันนี้ก็คือเก่าคือเดิมครับเพิ่มเติมครับไปยามเบ็ดครับตอนใส่บริไทยเบิ้งเนาะครับ วันนี้จะพาไปยามเบ็ดเนาะครับตอนกลางคืนสองทุ่มกว่าๆมันนี่ เอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดกันเลยเนาะครับว่าสิเป็นจังไดสิมานบ่หรือบ่มานไปลุ้นนำกันเนาะครับอยู่ให้หน้า พูดแหละมืดตึ๊บ บ่เห็นครับเล่นนำกันเนาะครับผมว่าสิมานหรือบ่มานก็ได้ ลุ้นยาวๆเลยครับโตแรกมาแล้วครับโตแรกแหกมานครับผมเอ้ยบ่รู้ว่าเห็นบ่เนาะ ปลาดุกครับปลาดุก นี่ครับผมปลาดุกหน่อยนะครับ ตัวแรกแหกมัน เนาะกล่องกระบอกสัตว์ ตัวแรกแหกมันมาแล้วครับบ่รู้ว่าปลดง่ายบ่ โอ้ยน่าสิคืนเลิกเลยครับจังสิ เอาเดี๋ยวผมมัน ตั้งกล้องปลดก่อนนะครับบัดนี้ บ่รู้ว่าสิเห็นคักบ่ตั้งกล้องก็ได้ แหลกฮักเงียงก่อนนะครับผม เอาเจอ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  เสียวใส่กันเด้อพี่น้องเอ้ย ปลดปลาดุก เบิ่งกันไปยาวๆเนาะครับ เขาเลิกครับผม มาอีกแล้วครับผม แต้มที่สองครับผม นี่ครับเอ้ยปลาคอเนาะครับตัวนี้ อุ้ย ใส่พอดีงามๆเลยครับ นี่ครับผม อุ้ย ตอนกลางคืนด้วยครับนี่ ยอดครับสุดยอดอ้าวปลดเลยครับผมหมานเลยเนาะครับ นี่ครับผม อาจจะปลดจังสี่เดี๋ยวผมปลด ตัวนี้ปลดง่ายครับปลาดุกตัวนี้ปลดยากอยู่ อุ้ย นี่ครับ ใส่เลยครับผาแยงครับผม ใส่ผาแยงเลยครับนี่ เรียบร้อยครับ เก็บเลยครับได้มาแล้วนะครับสองแต้ม รุ่นต่อไปแล้วครับผม พุ่นและข้างหน้าพุ่นละ อันที่ใส่ห่างๆในเบ็ดแถวนี่ครับ บ่มีบนลงมันสูงโพดเนาะครับ โอ้ยน้องหมานี่ก็วางอยู่ได้ อาจสิสั้นๆเด้อครับผม รุ่นกันยาวๆนะครับเด้อคลิปนี้ฝากให้เด้อครับฝากซ่องหน่อยๆนี่เนี่ย บ่รู้ว่าคันนี้เป็นยังไงเนาะครับ มิดอิ่มสิม ร้อนครับอันนี้ ใส่เหยื่อก่อนครับ ข้างหน้าครับข้างหน้า เบิ้งเอาครับผม บ่รู้ว่าปลาอย่างเรื่องนี้ครับวุบนี่นี่ ดึงโซ่เลยครับผม <laughs> ปลาขาวครับ โอ้ย ดินเก่งเก่งในปลาขาวนี่ เพอๆดินจนหลุด นี่ครับหลุดแล้ว เก็บใส่ยามเลยเนาะครับจะได้รุ่นล้างต่อไปเนาะครับผม ใส่เหยื่อแล้วก็ไปบัดนี้ นี่ครับผมใส่พันแยงครับเรียบร้อยครับเพื่อแล้วครับข้างหน้าเพื่อแล้วบัดนี้ปลาดุกครับผมนี่ บุยตอนลงเอาอาจสิบ่ได้ทายเนาะครับเพราะว่าเห็นขั้นนิ่งๆก็คิดว่าบ่ถือครับ ลงไปเบิ่งแล้วยกขึ้นมาแล้วยวบโหลดปลาดุกครับ เอาเดี๋ยวหักเงียงก่อนนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งอีกเทื่อนึง เก็บเลยเนาะครับเพราะว่าหักเงียงเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ครับผม ตัวปลาดุกนี่ครับ เก็บใส่แยงเลย แล้วก็ไปต่อรุ่นหลังต่อไปแล้วครับผมอันนี้ก็โดนนะครับแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรเด้อนี่เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูนะครับ ไอ้ยะ ปลาเข็งครับผม โอ้ยเนาะสูนี่ นี่ครับผมให้เบิ้งใกล้ๆแล้วครับ ปลาเข็งเนาะครับ เหมือนจะโอ้ปลดง่ายอยู่ครับผม ปลดง่ายอยู่เนี่ย มันจะตุยแล้วเด้นี่ อาจจะถึกตะเว้นมาแล้วครับเอ้าเดี๋ยวเก็บเลยน้องครับผม รุ่นหลังต่อไปแล้วครับอันนี้ก็ติดนะครับแต่ว่าเรามายามช้าไป เหมือนว่าเขาจะ <laughs> รู้ว่าเห็นบ่ มันยามซาไปครับ โอ้ย นะมันยามซาโพดอันนี้ <laughs> เอาเก็บเลยครับ เออ อันนี้ก็สายตึงๆครับ เหมือนนะ เหมือนจะมีตัวนะครับสายตึงๆ ไอ้ยะ เหลือแค่นี้นะ อืม เก็บเลยครับเออ เหลือน้อยแท้ <laughs> รุ้นกันครับ คันนี้จะเป็นอย่างไร นี่มีโอ้ ปลาอะไรอ่ะ อุ้ยปลาดุก ปลาดุกมาเฝ้าเลยครับเมื่อกี้ มันมาเฝ้าเลย เอาใส่เหยื่อก่อนเนาะครับผม มีตัวไหมเนี่ย ไอตึงเปี้ยเลยโอ้ยติดผักบุ้งติดครับติดติดติดบลูป่ายังครับ ยุบยุบยุบอยู่นี่ โอ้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  ปลาอย่างน้อครับ น้ำก็เลิกบัดเนี่ย อุ้ยปลาดุกครับ อุ้ย นี่ครับผมปลาดุกครับ เฮ้ย ตัวยังไงเนาะครับ ไงเติบอยู่เอา หักเงียงปลดก่อนนะครับเดี๋ยวทายเบิ้งเทื่อนึงเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผม ใส่ถุงเลยครับ เฮ้ยใส่ยากแท้นี้ก็เลย ปึ๊บ เข้าไปนี่ก็เรียบร้อยนะเก็บเลย มีตัวครับมีตัวแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรเด้อ เดี๋ยวถอดขึ้นมาให้ดูนะครับ อุ้ย นี่ครับผม โอ้หลุดแล้วนี่เดียวขึ้นมาไว้ครับ น่าจะเป็น ตะเพียนมั้งนี่ ตะเพียนหน่อยครับพูดนะ ดีดดองๆแล้วเอาเก็บเลยครับผม มันดีดแห้งหลาย นี่นะครับมาพอของแท้ครับผม ของแท้ของแท้ครับ ไข่สิบเอ็ดหน่วยนะครับผม ของแท้ครับไข่เป็ด นกเป็ดนะครับผม ไข่นกเป็ด โดนครับโดนไม่รู้ว่าปลาอย่างนี้ครับ เห็นแต่ยุบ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 อยู่ ปลาดุกครับ หมานแล้วครับ ปลาดุกครับผมโอ้ ปลาดุกครับปลาดุก เดี๋ยวเทปลาให้เบิ่งเนาะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยนี่ ว่าได้จักโตนับเบิ่งก่อน นี่ครับ ปลาดุก ปลาดุก ปลาคอ ปลาคอนี่ได้สองโตนะครับปลาคอน้อยซ้ำกันเลยนี่ต้นนี้ตาย นับเบิ่งนะครับปลาดุกหนึ่งโตสองโตสามโตสี่โตนะครับปลาดุกได้สี่โตนะครับ แล้วก็ปลาเข็งหนึ่งปลา ขาวปลาขาวนี่สามโตนะครับสำหรับตอนกลางคืนเนี่ย รอลุ้นมื้ออื่นเช้าเนาะครับว่าสิเป็นจังใด ว่าสิหมานคือตอนกลางคืนบ่สำหรับกลางคืนนี่หมานครับผม ไม่ครับหมานครับผมอ่ะเก็บเลยครับรอลุ้นมื้ออื่นเช้าครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมฝากในเด้อครับผม ส่งน้อยๆนี่แหละครับผมเซฟคนทำมาหากินเนาะครับ ฝากในเด้อครับผม มื้อเช้าเนาะครับ มาลุ้นกัน เบ็ดอยู่นี่เนี่ยเอ้ย ป๊าดตัวน่าสิหลุดไป อีกการหนึ่งอยู่นี่ครับ เงียบปิดครับผมบ่ถือครับตอนเช้านี่ เอาขออนุญาตกู้เบ็ดก่อนเนาะครับผม เบิ่งแล้วบ่ถือดอก สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับด้วยครับ สิกล่าวคำลำลาแล้วครับคลิปนี้ก็ได้ <coughs> ยามเบ็ดก็บ่ถือนี่ ขอบคุณขอบคุณนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และคอมเมนต์ให้ผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมก็ยังเว้าหยังบ่เก่งเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาแล้วครับผม ก็คำว่าสวัสดีครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม